สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลูกประคบสมุนไพรที่บ้านกาดใต้นะคะ เราลองไปดูใบพับพึ่งกันดีกว่า
ค่ะลูกประคบสมุนไพรนะคะ ที่เรากำลังจะเข้าไป สัมภาษณ์ชาวบ้านนะคะ จะเป็นลูกประคบที่ได้นะคะ จะเน้นตัวยาหลักก็คือใบพะพึงนะคะ ค่ะอันนี้
อันนี้คือใบพับพึงค่ะ
นี่คือใบพะพึงสดนะคะ เราจะตากจนมันแห้งสนิทเลยค่ะ
เอ๊ะเจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ถึงจะเอาไปใช้ได้
มาดูใบพับพึ่งเขาจะไม่เห็นเจ้าของบ้านเลยป้าไปดูเจ้าของบ้านกันดีกว่า ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมาถามเรื่องลูกประคบสมุนไพรค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ในนี้ก็จะมี นู่นเลยค่ะ อย่างในถาดที่แนะนำไปก็จะมีไพรการบูน หรือพิมเสน แล้วก็จะมีเปลือกส้มโอข่าใบพะพึง
จับ
ตะไคร้
นี่คือ
ใบมะขามผิวมะกรูด
ใบขึ้น นะ
ใบมะกรูด แล้วก็ใบยูคาลิปตัส
ขึ้น แต่นี้เฉยๆตัวนี้
อันนี้คืออะไรนะคะ
ก็พับลงเลย พับ ไหน
ค่ะ
ขมิ้นไอ้ที่เหลืองๆนะขมิ้น
ขมิ้น สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
ทองเงินสีโม่ค่ะ
ค่ะ ที่นี่อยู่ในเขตของอำเภอลองกวางใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ในเขตของ
เทศบาลบ้าน
เทศบาลบ้านกาดผาแพร่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าที่บ้านคุณป้านี่ ทำลูกประคบสมุนไพรใช่ไหมคะ
ค่ะ สมุนไพรแบบไอ้ ของแบบพื้นบ้าน
อ๋อ ของพื้นบ้านนะคะเน้นตัวหลักที่เป็นตัวยาก็คืออะไรคะ
ค่ะ ใบพะพึง แน่นเลย จะได้สวยๆ เวลามันให้ประคบมันจะได้ไม่ นั่น
อัดวิดีโออยู่
จัดว่าอาทิตย์ละพันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ
กว่าจะมานั่งทำอย่างเงี้ย
จ้ะ
วันหนึ่งทำได้เยอะไหมคะ
ก็เยอะแต่เราต้องไอ้จ้างเขามาทำ
อ๋อจ้างทำ
ไอ้ ใช่มันต้องไอ้กลมๆแน่นๆ
แล้วสมุนไพรที่อยู่ในนี้มีอะไรบ้าง
โอ้ ไอ้ ต้นมันก็ไอ้ทับทิม ที่เป็นตัวหลักนะ ทับทิมไทย
เป็นสมุนไพรของแท้
เฮ้ยกระแทกแรงไหมวะ
ป้าปลูกเองหรือว่ารับเขามา
ใจเย็นใจเย็น
รับซื้อเขาแต่ถ้าไม่มีส่วนมากเขาเอามาให้เนาะเราก็เอายาให้เขา ไอ้ยาซักผ้าแชมพูบ้างที่เราทำเองได้ ได้หมด ผิวมะกรูด
ยิ้มยิ้ม
เราเอาผิวทำลูกประคบเอาข้างในไปทำแชมพูได้
กิ๊บยิ้ม
น้ำยาล้างจานให้เขา
ใช้ได้หมดเลย อ๋อเราก็ใช้วิธีแยกออกกันไม่ต้องผสม
ใช่ ใช่
ถ่ายทางนี้
น้ำยาล้างจานเราก็เอา
ดูขาวขึ้น
แล้วที่มาเลที่เขาไปทำอะไรอ่ะ
เป็นโรงสปา
แล้วมีคนไทยเขามาติดต่อ
ไอ้ที่เหมือนอันน่ะมาเลเขาสั่ง
โอ้ เขาจะสั่งกันนะคะ
แล้วเราจะสั่งสมุนไพรเขาได้ไหม เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ครับข้างหน้าเนี่ยสวย
เนี่ยเอาไว้สปาตัวได้อย่างเงี้ยกลิ่นอย่างนี้เลย
ๆใช่ อย่าให้มันจีบข้างหลังนะ
อย่างนี้นี่ได้ยังคะ
แน่นอีกลูก
กว่าจะได้แต่ละลูก
นี่คือหน้าที่
ไอ้ตอนนี้แหละไม่สอนเขาตั้ง7,000แล้วผ่านไปทำเองหมดเลย เนี่ยเขาไม่ได้สักคน เห็นไหม
มันนั่นเยอะนะ
สองรอบก็หิ้วไปไหนก็ได้ แต่ถ้ารอบเดียวหิ้วไม่ได้
ลูกประคบนี่เราต้องเอาไปทำยังไงอะคะถึงจะเอาแบบเอามาประคบได้เอาไปต้มเหรอคะ
สวยเนาะ อบก่อนดิ
นึ่
ไปอบ
งไปอบก็ได้ ใส่ไมโครเวฟก็ได้
เวลาสปามันเอาไปอบอะ ไปอบแล้วก็มี
เห็นไหม
ไว้ที่เท้าด้วย
อันนี้
อันนี้เขาใช้นวด
ในห้อง ซาวน่า
ใช่
อันนี้ใช้นวดใช้คลึงตามตัว
แก้อะไร
เอาอนุญาตก่อนนะ
อ่า
งั้นมันไม่แน่น
นี่
รอบนี้แต่ในประเทศไทยเราทำยังไงก็ได้เนาะ ไปดูกับตลาดเนี่ย แต่ถ้าเป็นของส่งนอกนะทำแบบนี้เขาไม่ให้เห็นได้ถ้าให้เห็นได้ที่มัดรอบแรกนะเขาไม่เอา นี่นะ ไอ้ได้นี่ก็ทำความสะอาดหมดนะ
ยังไงคะได้ที่
เขาละเอียด
ไม่ให้มีได้ลุยต้องให้
มัดรอบแรก
เนี่ย
สวย
ได้มัดข้างในเห็นไหมเขาจะไม่เห็นเนี่ย
อ๋อ ต้องให้ดูดีไว้ก่อน
ค่ะ นี่แหละ
แล้วมาตรฐานน้ำหนักไหมคะหรือว่า
น้ำหนักต้อง180 กรัมที่ส่งออกนะ
อืม
แล้วถ้าที่ขายในประเทศไทยมีไหมคะ
100 กรัมเองเพราะมัน35 บาทแต่สมุนไพรเขานะ
ค่ะ
แต่ในประเทศนอกน่ะเขาอะไรเขาหมดอ่ะเนี่ยเขามาให้เรา อะไรเขาก็ซื้อให้เราหมด
แค่ให้เราทำ
แค่เรามาท
เรามาทำเองเฉยๆห่อเอง แต่เราแบบ เขาเน้นใบพะพึงเราก็เอาใบพะพึงให้เขาซะ
ำก็ดีนะ ถ้าขายในประเทศไทย100 กรัมก็ลูกละ35แล้วถ้าส่งออกนอกนี่เท่าไหร่อะคะ
ลูก35นั่นแหละ
เท่ากันใช่ไหมคะ
แต่อะไรของเขาหมด
อ๋อหมายความว่าพวกสมุนไพรผ้า
เขามีอุปกรณ์ให้
เออ
เชือกอะไร
ของเขาหมดนั่นแหละ
ของเขาหมด แค่แรงเฉยๆใช่ไหม
ใช่ แค่แรงเฉยๆ แต่ไอ้ที่เปลี่ยนนิดหน่อยนี่เขาไม่เอานะ เขาไม่เอาผ้าอะไรเนี่ย แม่ก็เอามาห่อที่ขายประเทศไทยหมด ไอ้ที่มันเปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้ เนี่ย
แน่นยังคะ
แน่นลูก หันหน่อย บางลูกมันก็มีแต่ไอ้อันนั้น มีเลี้ยงอะ
จากการที่เมื่อสักครู่นะคะ กลุ่มของดิฉันนะคะ ได้ไป ร่วมกันนะคะ ประกอบให้มันเป็นลูกประคบขึ้นมานะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าสมุนไพรนี่คุณป้าสั่งจากพื้นบ้านเลยหรือว่าเอาเข้ามาจากที่อื่นคะ
ส่วนมากก็พื้นบ้านเนาะ
แล้วอัน สมุนไพรอันไหนคะที่มีราคาสูงที่สุดเลยคะในที่มาเป็น
ก็ข้าวมิ้นกับไฟนะ
ขมิ้นกับไพลอ๋อค่ะ แล้วต้องตากจนมันแห้งสนิทเลยใช่ไหมคะถึงจะเอามาใช้ได้
ถึงจะใช้ได้ก็แห้งสนิท
ลูกลูกประคบลูกหนึ่งนี่น้ำหนักกี่กรัมอะคะ
180 กรัมส่งนอกนะ
100 ส่งนอกจะมีน้ำหนัก180กรัมแล้วถ้าในประเทศล่ะคะ
100 100 กรัม
100
แต่มันสมุนไพรเขาเนาะ ถ้าส่งออกนอกนะแต่ที่ขายในบ้านเราก็ปกติเราก็สงสารเขาก็ส่วนมากก็คนแก่เขามาซื้อ
แล้วนี่ปกตินี่คุณป้าช่วยกันทำกี่คนนะคะ
8 คน
มันเป็นตัวยาหลักใช่ไหมคะ ลูกประคบนี่สรรพคุณอะไรคะ ลูกประคบใบพะพึง
ก็มันแบบคลายเส้นแบบไอ้ที่รักษาผิวก็มีนะเป็นข้าวมิ้นกับไอ้
รักษาผิว สมุนไพรนี่แพง
อันนี้ผสมกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
มันเบาใช่ไหมคะ
ให้มันเบาเนาะ
แล้วไม่กุแล้วมันจะเป็นราไหมคะเนี่ยมันโดนความชื้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่เป็น นี่2 วันแล้วนะแต่เขา
อ๋อ
หมดอายุตั้งนู่นครึ่งปีนู่น
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเราทำครั้งหนึ่งนะ
หมายถึงถ้าเราเอาไปใช้อะค่ะมันนึ่งได้ประมาณกี่ครั้งอะคะ
ถ้าเราทำเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะใช้แล้วเก็บไว้ในตู้เย็น
อ๋อหมายถึง ต้มหรือนึ่งแล้วแล้วเอามาประคบเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้
ต้องแช่เย็น
โอ้
เย็นมันก็จะอยู่ได้นาน
ยังอยู่เอาจิน
แล้วถ้าไม่ได้แช่เย็นอะคะ
กิน มันก็เสียสิลูก
อ๋อ
เพราะว่าเราเอาไป
เป็นเชื้อรา
เรา
ต้ม
หมด
ไม่ได้แล้วล่ะ
ก็เชื้อรา ของเล่นกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้เรามาทำสมุนไพรเรื่อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กดลงเลย เอาไหมเอาไหมกระแทกเลย
แล้วมันก็เดินหนี เอา
พิมเสนก็มีนั่นน่ะ
เขาให้อัดเขย่าทำไม เร็วๆเขาให้อัดไม่ได้เขย่า เออ
ก็มันไม่แน่นนะ
ตีรุนแรงว่ะ ไปด่าคนอื่นปะ ไม่เสร็จหรอกวันเนี้ย
ให้สะอาด
ป้าจะได้แบบ ร่ำรวย
ได้ครับ
ค่ะ
พอ
ยังไม่ได้แตะเลย
ว่าไปตามภาษาบ้านเมืองคือเมืองเหนือเนาะ
ฮะ
ทางเหนือนี่มัน
ต้องพนมมือไหมคะ
พอพนมเดี๋ยวพนมจะใจตัวนักตัวเบามีนักส่วนน้อย มีทั้งภาษาบาลีภาษาไทย ภาษาพื้นเมืองเหนือ มีรวมในหมดเดี๋ยววันพิธีเขามา จะไป ไหว้ ไปให้พรข้างนอก <coughs> สาธุ <coughs> สาธุสาธุ <coughs> วันนี้ <coughs> ก็เป็นวันดีเป็นสิริยามปอด จะขอสะเดาะเคราะห์ส่งเคราะห์เลาะน้ำหรือว่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะคือมีโจกมีลาภมีโจกมีใจ ลูกๆหลานๆนักเรียนหรือว่าสาวแม่โจ้ ที่มาเห็นมหาวิทยาลัยร่องกวางแปะเฮานี่ก็ขอให้ว่า <coughs> ครูบาอาจารย์ ท่านผอ.ก็ดีก็ขอท่านผอ.ที่ <coughs> มีสติปัญญาอันกว้างไกลนั่นก็ขอให้ได้ตักเตือน ดูแลลูกศิษย์ลูกหาให้อย่างสมบูรณ์ <coughs> ที่มีสิ่งเหสัตนาเกปัญจปิสนุนังเนวะจตุเทวา <coughs> สวสราชาเอกยักขานวะเทวราชาปัญจปมาสหปฏิอัฏฐหันตาปัญจพุทธานามามิหัง ปัญจมเลชิโนนาโสปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสกังธรรมจักกังภวัตตนิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมใจยะมังกลังอมปิสนุมหาปิสนุตัวแข็งตั้งกุมพันตัวกาหึมาหาตั้งมหากุมพันหลวงตัวยาจ้าฮือมาถือดาบเถื่อนกาดาพันฮือมาตั้งพระกุมพระกันกันทับตัวสหาวฮือมาถือหอกยาวแบกเงาไหลข้านะว่ามาฮือมานั่งตั้งไส้ตั้งมหาปิสนุเพชรจะทงฮือมานั่งตั้งขัวตั้งขยายักษ์แสนตาฮือมานั่งตั้งหน้าตั้งมหากุมพันหลวงเจ้า ฮือมานั่งตั้งหลังระวังรักษาตนตัวแห่งข้าให้กุมเตเนอร์อมปกปกกูจักปกพญามนกูฮือตื่นอย่าไปอื่นอย่าไปไกลอย่าไปไหนตั้งเก่าอย่าเข้าป่าอย่าล่าเดินดงให้มาทะลงตนเจ้าให้มาอยู่เฝ้า ตนกูอมสุวหะคงเพชร องค์สีที่การครูบาอาจารย์ปงให้แก่กูอมทิพญามนกูมีอยู่เหนือดินและป่าหญ้าใต้ลุ่มฟ้ามีแต่กูมนกูดีลำยิงพระเจ้าจึงสอนกูมนกูลูกแต่ทำกูหาพระพิตากล่าวไว้ว่าอมกนะอมกันหาเทคเฮหาหาติทะติทะระยะอมสุวหะอมพระกุมอมพระกำอมพระเปิงอมพระปลายพระนารายณ์ตั้งหลายกูจักขึ้นฟ้าก็ฮือถึงฮือแถวลวดตุกดาวตั้งแสนเต้ากุมาจันกูกูตกน้ำบ่ไหลกูตกไฟบ่ไหมกูผาบได้แสนปลายตั้งผีเพ้อผีพายผีบดผีจังมาข้างเอวแสวงหาคนพญามนกูมีเกาลอยจันจันเกากูจักผายจันปลายกูมีหมู่เทวบุตรเทวดาอยู่เฝ้าต่อเต้าลวดอินผมพญายมและเวสสุวรรณก็มาช่วยกำกู <coughs> สาธุพุทธังบังเกิดเปิดโลกพระหังธรรมังบังเกิดเปิดโลกพระหังสังขังบังเกิดเปิดโลกพระหังอุดทังอัตโททังอุดโทอัตอัตโทโทอัตทังอุด อมสุสสิมหิสถาอมรู้เวยกูหูกำเนิดแม่มึงเกิดมาเป็นเล็กไหลรอพระอินทร์กระบอกเป็นเล็กไหลพระพรหมเข้าไฟไหลเป็นน้ำเมื่อมะตัวนั้นห้ามยุดอิตัวนั้นถอยอ่อนอุตัวนั้นสอนฟังนะทาสิฮะจบขึ้นกู เจ็บกูแล้ว หายวุฒินิยจาคตาตสาติหังจักโขโลทีนังปิสัมบโลปุสปุโสมนักริตาโตภะสัมสามิสาธุภะคะพุทธันพุทธัมภะวาโทโนอะมะมะวาอวิสุงสานังวิอิราจาเอาไปข้างในเลย
ไหนไหนคะ
ในบ้าน
ไปข้างใน
เมื่อกี้ทำอะไร
เมื่อกี้สะเดาะเคราะห์ค่ะ
ไม่เมื่อกี้เอามือทำอะไร
เขาเรียกว่า
ก็ปัดเขาออกล้างเขา
ล้างปัด ล้าง
พวกอีเบียเคยทำลุงมันไง
ไหนเคาะออกหรือยัง
ไม่เคยทำ
ไหนดูซิเขาออกยัง
เคาะเคาะ
อุ้ยเขาออก
ก็ออกแล้ว
เจ็บนะแล้ว
เข้าไปข้างในกันต่อค่ะ
เมื่อ
ตั้งเคราะห์
เมื่อกี้ที่คุณลุงทำคือส่งเคราะห์ใช่ไหมคะ
ทั้งคงทรงหรือทั้งสะเดาะด้วยนั่นแหละ
ที่ ที่ ที่เราเอาสตวงไปวางไว้ที่นะคะ
นั่นแหละ สะเดาะเคราะห์ หายโรคภัยไข้เจ็บ
เคราะห์ก็จะไปกับสตวงเลยใช่ไหมคะอืม
แล้วเอาตรงไปลอยน้ำเหรอคะ
ไม่ต้องลอย ไม่ลอย
ก็ลอยอ๋อให้เขามาเอาไปงั้นเหรอ
ไว้ข้างนอก ไม่เอาให้มันเหี่ยวแห้ง ไปข้างใน
ค่ะ
ปิโยเตวมนุสสนังปิโยพมมานะมุตตโมปิโยนาคาสุปันนานังปิโยทริยังนะมามิหังปิโยเตวมนุสสานัง ปิโยทริยังนะ ปิโย เตวมนุสสนังปิโยพมมานะมุตตโมปิโยนาคาสุปันนานังปิโยทริยังนะมามิหัง อม มา จบไปแล้ววะเดี๋ยว โอมสีที่ฟ้าพืช หื้อสีกูงามดังฟ้า หื้อหน้ากูงามดังฟ้าแม่น หื้อแขนกูงามดังพระอาทิตย์ หื้อฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ สาวอยู่ในเมืองสวรรค์บ่ได้หันหน้ากูก็อยู่บ่ได้ กูมาระนึกถึงต้นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่คือว่าใหญ่กำเมือง ต้นไม้ใหญ่ก็มาอ่อนงบงอย กูมาระนึกถึงพญาหงส์ก็มาลืมงาม กูมาระนึกถึงปลาในน้ำก็มาสืบมนต์ กูมานึกถึงคนก็มารับกูอยู่ถ้วนหน้าทุกจั้นฟ้าและแผ่นดิน โอมสุวะหะ เพียง โอเค เป็นอันว่าจบพิธี แต่ว่าคนเหนือเฮานี่ เฮาจะมาอู้แต่ภาษากลางแต๊ๆ เนาะ เฮาเขียนมันจะถูก แต่เฮามาอู้ตามคำทุกๆ จังหวัด ทุกๆ ตำบลอำเภอ นี่คือว่าคำพื้นบ้าน มันเป็นไปแบบนี้